ดูหินในหินอยู่ในหมอกเมฆนะครับ
เข้าไปได้ไหมพี่
เข้าไปได้ครับ
อะไรหินอะไรอ่ะ
ก็นี่ไงก้อนหินที่เราเห็นในทีวีเห็นในสื่อ เนี่ยตั้งตระหง่านอยู่นี่ไงเห็นป่ะ โอ้ดูบรรยากาศครับ
ตอนแรกคิดว่ามันเป็นอะไรนะ
ข้างบนมีจุดชมวิว ตัวนี้เป็นข้างล่างมองหินขาวก่อนมันมีสองสามจุด
เด็กๆเด็กๆอย่าวิ่งลูก
ดูครับ
เหมือนอยู่ต่างประเทศเลย
<laughs> ดูบรรยากาศนะครับ
โอ้ใช่เหมือนอยู่ต่างประเทศเลย
เมฆหมอก <laughs> วันนี้มาแบบฟลุกมาก คือเราอันนี้คือสีขาวๆนี่คือเป็นก้อนเมฆนะฮะเมฆหมอก
ดูดีๆเหมือนหน้าคนอ่ะ
มีตำนานนะฮะ
เหมือนหน้าคนไหม
คือมันมีตำนานเรื่องเล่าเรื่องของเกี่ยวกับ ทหารหรือเทพนะฮะนี่เนี่ยก้อนหินทุกก้อนเนี่ยมีตำนานนะครับ
ถ่ายรูปไว้หน่อยนะ
ดู
หินหลายก้อน
เหมือนหน้าคนไหม
ดูแนวเนี้ยเหมือนหน้าคน
นี่คือให้ดูบรรยากาศครับโอ้โหมีนกอยู่ข้างบนด้วยมอหินขาวครับเราได้มาแบบ
<laughs>
มาเจอเซอร์ไพรส์มากครับ
บรรยากาศ
ได้บรรยากาศสุดๆ
เรา
เด็กมานี่ลูกมานี่
ได้ feel มาก
เดี๋ยวตกเขานะตกเขานะ ขานะมานี่
มา